โอ้ เพื่อนๆ ดูทรงแล้วค่ะ อย่าหนีไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวผ่อก่อนเนอะ มีก็ว่าไม่มี มีแต่ไม่เยอะอะ หรือว่ามันไปหมดแล้ว เหลือตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก่อนนะ ขี้อันเนี้ย ขี้ <laughs> มันจะมีรสชาติหวานๆ นะคะ มดชอบมากินนะคะ เปิ้นฮ้องว่าขี้แมงอันเนี้ย ขี้แมงข้าวตอกนะคะ มันจะคายขี้ไว้ค่ะ เออ มันหนีไปหมดแล้วเพื่อน มันคงบินไปอยู่ตรงอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่อันก็มีต้นที่มันเยอะๆ อยู่นะคะ ที่มันไม่เนี่ย ถ้ามันลอกคราบไปหมดแล้วเหรอคะ หรือว่ามันฮ้อนก็บ่ฮู้ อาจจะไม่มีใครจับมันไปนะ เออ แล้วมันมีปลายข้างบนนั้นหน่อยหนึ่งอะ ตอนที่อันมาถ่ายมันเยอะเนาะ <laughs> มันไปหมดแล้วอะ อันนี้ไม่ผลงานเหมือนวันนั้นนะ มันไปหมดแล้ว เหลือแต่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวสอยมันลงมา <laughs> ทำไมเรียกแมงข้าวตอกคะ ลงมาสิจ๊ะ มันคือแมงข้าวตอก ตัวมันน้อยๆ อยู่นะคะ <laughs> อยู่บ้านนอกก็ม่วนจี้นะคะ เนี่ย เขาถึงเรียกแมงข้าวตอกนะคะ มันกระเด็นกระดอนค่ะ ลิง ค่ะ พอจับแล้วมันจะกระเด็นกระเด็นนี่ค่ะ เขาคือของเล่นของอันนะคะ ปีที่แล้วเยอะมากๆ แล้วตรงเนี้ยค่ะ แต่ตอนอันมาถ่ายใหม่ๆ มันก็เยอะนะ เขาบอกว่าอะไรนะ เฮ้ย มันหวานนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าอันเนี้ย ขี้แมงข้าวตอกนะกินได้นะ ขี้มันอะ เฮ้ย มันหวาน อยู่ข้างล่างเต็มเลยค่ะ มันกินได้นะคะ ว่าไปนั่น เนี่ยสมัยเด็กๆอ่ะ ขี้แมงข้าวตอกมันเนี้ย ได้ขี้ใส่ต้นไม้เนี่ยค่ะ สมัยก่อนไม่มีขนมนะคะ มันกินได้นะคะ มันมีรสชาติหวาน อันเนี้ย ส่วนใหญ่ <laughs> เขาแบบเป็นเด็กนะ เพื่อนๆเขาก็จะบอกว่านะ ใบไม้เนี่ยเขาจะเลีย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 เนี่ย มันจะมีรสชาติหวานนะอ๋อ อันก็แปลกใจว่ามดอ่ะทำไมมันถึงมากิน มันหวานอ่ะ หวานเหมือนน้ำตาลเลยอ่ะ สมัยก่อนไม่มีของกินเล่นเนาะ ที่อันนี้กินได้นะ เดี๋ยวอันจะถ่ายข้างล่างให้ดู อันนี้คือน้องข้าวตอกนะคะ แหม จ๊ะเอ๋ เวลาโดนเขาก็จะกระเด็นกระดอนค่ะ ปีที่แล้วเยอะนะต้นนี้นะคะ แต่ปีนี้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอยู่มันหายไปไหนหมดนะคะ หนีกันมาอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ แมงข้าวตอกลอกคราบ2 ครั้งนะคะ อันนี้ก็น่าจะลอกคราบเพื่อให้ ตัวโตขึ้นนะคะ นะแน่นหนาขนาดนะ ถ้าไผ่บางหูจักเนี่ยนะ เจอนี่เพนแนบเลยนะนึกว่าตัวบุ้งเนาะ สีจะคันๆนี่นะ